ครับผม สวัสดีครับ พบกับผมทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ น้ำท่วมครับ สภาพ บ้าน พูดแม่บ้านย่างน้ำก้น
แล้ว
ออก ผมออกมาแต่เมื่อคืนนี่ครับ แต่ว่าสิกลับเข้าไปเอาของ โอ้แต่ว่าน้ำมันไหลอยู่เลยนี่ น้ำมันเชี่ยวอยู่เลยแน่มันคือลงลึกลงลึกลงละทิศ มันจะลึกตรงไหนอ่ะนั่น
จ้า
ไม่ลง
โอ้
มันจะไปลึกตรงไหนอ่ะน่ะ
คือแค่นี้ไหมนะ โอ้มันแค่นี้แต่ว่าหมองหันมันต่ำ
ไม่ มัน หลงหมดแล้วนั่นนะไม่รู้หนทางอยู่ตรงไหนนั่น
โอ้ยหมองเป็นไง
อะไรอ่ะน่ะ
ไปไว้เลย
มาไว้ตัว
เอาไฟนี่แล้ว
ยับอันนั้นขึ้น น้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยว คุณครับ
ข้างกวางเนาะ
ไม่มันคือเลิกไปเรื่อยละทิศ
แค่นี้นะ
มาอะไร
คือ
น้ำมันไหลก็ฝืดตัว มันออกมาที่มันจะออกมาได้อยู่ว่าอะไรนี่แม่ เออ น้ำไหลแห้งเลย น้ำเริ่มไหลแห้งแล้ว โอ้มันไหลยันยางบ่อยากไปบุญนี่นี่
รวมกันแหงไห้
แม่นแนวอยู่บ่ละเย็น
ถ้าถึงถ้าเจ้าก็บ่เคยมี
เฮ้ยลุง น้ำมันคือแห้งแท้ ทางนั้นแห้งๆเนาะ
แล้วอ๋องจะเดินง่ายเพราะมัน
ห่วยรอหิมมันแห้งหายแล้ว
แต่ได้ช่วยกันแท้นะ เป็นน้ำลางแรงพานมันก็เลย
โอ้ย คิดผิดแล้วคิดเลย น้ำพุ่น มา ง่ายเก็บของไปเฝ้า รวมแล้วพี่น้องเลย ว้าย
บ่เหลือบ่มีแต่เจ้าหน้าที่ทั้งคนจ้ะเจ้าราษฎรหลอกรอบ
เออมีแต่ราษฎรนี่แหละ
มดเอาไปไว้ไหน
เป็นยังไงพ่อค้าหวย
โอ้เอาเงินให้เราเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
เอาเงินให้เราเนี่ย100ลืม
มาหาก่อนก็ได้
เออไว้นั่นก่อน
เดี๋ยวมันก็แหงอยู่หรอกเนาะ
หวยก็เก็บไว้ให้เด้อ
ดอนมูลนู่นแหละ
เอารถเอาปอกไปตั้งแต่เมื่อคืน
เอารถไปไว้นู่นแหละตั้งแต่เมื่อคืน
ครับ กำลังขนย้าย <laughs> เป็นไงเป็นไง โอ้ <laughs>
ไหลขยะเข้าบ้านหมด
โอ้ครับครับครับ หาดูผู้ประสบภัย <laughs>
เก็บขึ้นบนหมดแล้ว
เก็บอยู่เก็บขึ้นข้างบนบ้างแล้วล่ะ ออกไปนู่น
ลูกบ่าว อยู่นั่น
ไป โอ้
หนูก็ลูกอยู่นั่นแหละ
มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
เมื่อเช้ายังบ่มี
เอาออกไปนี่แล้วมันสิหลายอย่าง มาเปล่ามาไว้ พยายามจะไปไก่สายไฟเสาไฟเด้อ ให้ย่างก้อนพุ่น เที่ยงข้อแล้วพุ่น ย่างก้อนย่างก้อน น้ำช่วงนี้แห้งครับ ช่วงนี้แรงมากแรงมาก ซอยนี้ว่าท่านแห้งปานในซอยหุ่นจะแห้ง
พรุ่งนี้จะไป ได้เลย ที่สูง
เป็นไงเป็นไง
ทำค่ะ โอ้ย
ไปนู่นแหละบ้าน
ที่ซื้อใหม่นู่น
ที่ซื้อใหม่นู่นแหละ
ดอนมูล ไม่มี
มาไว้ นั่นไอ้หนูเล่นบอลเฉยนั่น ยังไงบ้างลูก
เล่นน้ำสบาย
สบายสบายใช่ไหมชิวๆ ครับ
เล่นได้ เล่นข้างในได้อย่าไปเล่นข้างนอก
นี่ครับ ความแห้งของน้ำ ความลึกของน้ำ ให้ย่างก้อนหน่อย ครับ มาเก็
ลูกอยู่
บของลูกอยู่ นี่ครับช่วงนี้ลึก ลึกครับลึกลึกช่วงนี้ เฮ้ย เกิดมาก็บ่เคยพ้อ เคยเห็น มา ไปไว้
ทีนี้มันไข่อยู่ตอนขาขึ้นมามันจังสัก อ่างน้ำ
ระวังเด้อระวังเทือตกหลุมนี่มันมี ร่องมีหยังอัน
มองข้างโค้งนี่แหละมันอยู่หม่องใดบ่ฮู้
เออ ค่อยๆ นี่ข้างหลังยังมาที่นี่มาที่ทางนี้ทางนี้
ทางผีตัว
ค่อยบอกแล้วเจ้าคือไปทางบุญ
อันนี้พ้นอยู่
มา
เออ
ไม่ไว้ เจ้าทำเวลาดิ นี่ครับ ช่วงนี้นี่อาการหนัก
ไก่ก็เป็นกำแพงอยู่อะ กำแพงวัด
สิมิดระบาดหลังนี่
มิด อุ้ยแต่ว่า
ไป
เดี๋ยวไว้มันจะกิน ย่างน้ำบ่คือย่างโขก ใจอยู่
ถ่วมเบิดครับ
ในวัด
นี่ครับวัด
ท่วมฮอดผู้เจ้า
เฮ้ยบ่มีคำบรรยาย ซอยนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ห้องตัน
พูนห้องแซวๆเข้าไปบ่ได้ เข้าไปบ่ได้
เจ้าลงไปหยังถึงมันเป็นข้อง กำแพง
นี่ กำลังสิพ่นขีด น้ำลึก <laughs>
ลงไปลูกไม่ได้
บ่
บ่ไหวแล้ว
บ่ไปแล้วบ่ไปแล้ว
อันนี้
โอ้ย นี่ขนาด มัน สูงๆเนาะช่วงนี้เนาะ
เจ้า
ในรอบกี่ปีนี่
ในก็โอ้มันท่วมตั้งแต่ปี54ที่วันหนัก
54เนาะ
พร้อมกัน
ครับ
เยอะกว่านี้
อยู่กรุงเทพ 54เดินเข้าคอเลย
อ๋อ ครับครับ
นี่ก็เจอมาแล้วกรุงเทพ
วาน หลวงอกล่ะรอดแล้ว รอดแล้ว รถไฟใหญ่นี่คือบ่เอาขึ้นไปไว้ รถเสีย จอด นี่ขนาดน้ำ โอ้ อนามัย น้ำมันเป็นหยังมันคือเป็นจังซี่ฮะ เป็นฝด จนของซ้อสะพาน นี่แต่ผู้ประสบภัยละสักลากอยู่นี่ <laughs> โอ้
เจ้าของก็บ่ไปเฮือนเจ้าของไง
ไปไหนมาไปไหนมา
ไปเฮือนเจ้าของ เนี่ยไฟมาแล้วเนี่ย
มันจะแรงตรงนั่นแหละ
เอา
น้ำท่วมไม่เท่าไหร่กลัวไส้เดือน
โอ้เยอะแยะ
กลัวไส้เดือน
เยอะอย่างเยอะ ตรงสะพานใหญ่เยอะ
พี่ แล้วมาใส่รองเท้า
เอา ไม่ พยุงไปเพราะว่าไม่น้ำมันเชี่ยว ขากลับนี่ง่ายขาขึ้นนี่ยาก
อะ
น้ำมันไหลมา
ไอเรื่องเปียกนะไม่กลัวหรอกกลัวไส้เดือนอย่างเดียว
โอ้
<laughs> ไป ผ่านแล้ว ถ่ายถ่ายนะ รถ
ไปทางไหน
เออถ่ายไปเรื่อยๆเลย ถ่ายคนถ่ายอัน ไม่ขาดต่อย ลี้ภัยแล้วนะทีนี้ <laughs> นะ
หนักหนัก
เยอะเยอะ <laughs> รถ ผมเอาขึ้นมาจอดข้างทาง รถ
มันสิหลอกหลอก นั่งเฮ็ดหยัง ไอ้